ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาวก One Piece Bounty Rush อีกครั้งครับ และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ตามชื่อปกคลิปเลยนะครับ ตัวที่ผมจะมารีวิวก็คือ Dracule Mihawk นะครับ เลเวลร้อย boost สองนะครับผม ครั้งแรกตอนนั้นรีวิว boost หนึ่งไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งมันโหดมากๆ ครั้งนี้ผมจะมารีวิวแบบแบบ boost สองให้ดูนะครับ boost สองที่เต็มแล้วนะครับ นี่ตันแล้ว ทั้ง boost หนึ่งทั้ง boost สอง skill ว่าตันนะครับ ตันหมดทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ ว้าว นี่คือเซตเหรียญที่ผมใช้ครับ เซตลูฟี่ครบเซตนะครับ นี่ จะเพิ่ม damage นะครับ นี่ก็เพิ่ม damage อันนี้ cooldown ครับ ก็คือตีแรงแน่นอน แล้วก็ cooldown skill เร็วด้วย น่าจะประมาณ skill หนึ่งนะ นี่ครับ ความสามารถของเขาเรามาทำความรู้จักกันนะครับ ให้อ่านเองนะครับ ไปครับ นะคือวันนี้ตอนแรกเราก็เจอบิ๊กหนวดเลยนะครับ บิ๊กหนวด รถดูดซ่วมบิ๊กหนวดนะครับผม หนวดดำ มาเชลดีทีช มาดูวันนี้ดีกว่าว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับผม มาเลย ใครจะมาก็มา ไม่กลัว เพราะเราตายเหี่ยวเวลตันไง ในตื้อตื้อ เวลร้อยตันแล้ว ขอดูหน้าหน่อย อันแน่ไม่มีใครเวลร้อยเลยเราจะไปกลัวทำไม มีคนยึดธงแรกไหมมีไว้โซจูโร่ยึดเออ ทีมผมโหดๆทั้งนั้นเลยนะสเน็กแมนก็ป่วนแล้วก็โหด ลูฟี่ทาโร่สุดโหด skin แรง ไอ้ใครวะโซโลจูโร่ก็แรงมากๆครับ ผมเล่นอยู่นะ เคยผมมีอยู่ มี ไอ ดี เวลร้อยอยู่โคตรโหดอุ้ย แค่ skill เดียวนะครับ โบอาแตกไปแล้ว ตายไปแล้ว บ้าไปแล้วโดนหนูโดนบิ๊กบิ๊กหนวดดูดเฉย มาดิครับ หนวดดำเหรอ ยึดเร็วสเน็กแมนสเน็กคือมัน หนวด เออ เออ skill เดียวไม่อยากจะโม้ skill เดียวนั้นเนี่ยเอาใครแย่งเนื้อผมไป ยึดเร็วยึดเร็วไอหนวดไอหนวดไอหนวด เออ จบ ใคร อ๋อสเน็กแมนเหรอ ผมดูทรงแล้ว เขาน่าจะเดินขึ้นมายึดนะ อึ๊บหลบได้ เฮ้ยเคาน์เตอร์ชิดโอ้อ๋อพันสามไม่เหรอ ทำไม ทำเสียชื่อหมดเลยแชงนี่หมื่นหกวิ่งเข้ามาเหรอครับ ก็มาดิครับยึดไปสเน็กแมนยึดไปโอเค ดูทรงชนะสวยๆครับรอบนี้ห้าศูนย์มาแน่นอนนะครับน่านมาแล้วห้าศูนย์ ยืนเฝ้าธงแบบรอๆก่อน เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นเขาจะมายึดว่ะโอ้โหโดนสามสองแน่เลย โดนแน่เลย เวรกรรมนะเอสด้วยโอ้โห อ้าวเฮ้ยโชคดี ผมยืนเพิ่มเลือดธงไปก่อนตามสูตรของสายวิ่งเอ้ยสายโล่นี่นี่เอ้ย โอเคเอ้ยสเน็กแมนเฝ้าหน่อยนะ อ้าว เวรกรรมแล้ววิ่งไปแล้วอ่าโอเคโอเคโอเค ตรงนั้นยังมีคนอยู่นะครับเดี๋ยวจะรีบปาดเซ็กแมนตัวนี้ไปก่อนนะครับผม ตายแตกแตกหนึ่ง ใครมาไอ้หนวดแตกสองแตก เต็มเต็ม ไม่ตายว่ะ อุ้ยแบ็คโฮอุ้ยอมตะด้วยถ้าใช้ skin นี้มันจะเป็นอมตะนี่หว่าลืมลืมเออ ตีไม่เข้าหรอกถ้ามันใช้ Black Hole นะถ้าเกิดเรานอกจากเราจะวิ่งหลบได้ครับเหมือน Black Vortex เราจะวิ่งหลบได้ครับแต่เราต้องเก่งมากๆนะครับโอ้โหมันอวยตัวเองเลย อุ้ยแม่งมาลุมโอ้โหหนวดสองตัวเลย หนวดสองตัวเลยฝั่งตรงข้ามหนวดสองตัวเลย เฮ้ยนี่โอ้โห ปาดครั้งเดียว ได้นกสองตัวเลย อือหือ ปาดแค่ครั้งเดียวครับเก็บไปสองตัวนะครับจังหวะนี้พี่ผมแดงโดนเต็มๆ จังหวะนี้จังหวะนี้อย่างสวยอีกสิบสามวิหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวโปรโตกัสดีเอสเขาจะเขานั่นโดน โดนที่ยังไม่ได้ทำเขาเคาน์เตอร์นะครับ เขาเคาน์เตอร์เอง บึ๊บตายแชงคูดยึดยึดเร็วยึดเร็วอ่าโอเคไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับแค่ผมอยากได้ประดับหน้าจอสวยๆห้าศูนย์เฉยๆแต่ มันแน่อยู่แล้วชนะนี่ครับได้ที่หนึ่งด้วยครับบูทสองโคตรโหดนะครับ ตายเหี่ยว เอาล่ะ ยังโหด ถ้าทรงไอคิงผมบูทสองนะผมจะมาถ่ายเลยมันดูน่าจะสนุกน่าดูนะทรงไอคิงมันโหดนะ มันโหดมากๆนะครับแถมมันป่วนด้วยนะ เราไปดูตาต่อไปกันเลยดีกว่าครับเราได้เล่นด่านหิมะหามินะครับด่านดำไอแลนด์อุ้ยเจอครับร้อยอสูรไคโดแต่ผมไม่แพ้สีไงเจอก็อตเอเนรูถูกสีชนะสีนี่ชนะสีสามตัวเลยก็เซเว่นชื่อก็เซเว่นเดี๋ยวผมจะปาดก็เซเว่นให้ดู หล่อนะเออ ผมจะทำให้หล่อให้ดูมา เพื่อนที่โรงเรียนผมผู้หญิงสาวๆครับแม่งบ้าเกาหลีมากเลย บ้าสุดๆ ประเทศไทยต้องชนะ คนไทยต้องชนะเว้ย เราต้องภูมิใจในความเป็นไทยเว้ย เกาหลีเขาก็อยู่ส่วนของเกาหลี เราต้องอนุรักษ์มรดกไทยไว้นะครับ แม่ปากดี เอ้ยพูดเก่ง เฮ้ยแถมชนะสีนะ เป็นยังไง ชนะสีเอนารู เอนารูไม่ใส่เหรียญเป็นบอทอีกต่างหาก มาเจอแน่เอนารูยึดธงแรกเสร็จแล้วใช่ไหม มา เดี๋ยวผมยึดธงสองเองพี่แชงไปเลย ยาซบไปเลย เดี๋ยว ไม่ต้องยืนเฝ้าหรอกยังไม่มีใครกล้ามาซ่าแถวนี้หรอก เอาเคาน์เตอร์ช็อคพอดีจบจบอ้าวไม่จบเว้ย เฮ้ยไม่จบเหรอวะ ไม่จบเหรอวะ โดนปาดเว้ย โอ้โห เก็บสองตัว อุ้ย เหมือน เหมือนโดนใครแบบถากๆโดนเลลี่ว่ะ บึ๊บ บึ๊ด อุ้ย ตี ตีเข้าเทียหนึ่งบ้าไปแล้ว เฮ้ย นี่ผมบูทสองเว้ย ใครโดนแม่งแค่กินเหล้าเฉยๆเอง ปาดไป ดึ๊บ นี่ได้เนื้อเฉย มาดิครับ ยึดเลยยึดเลยเดี๋ยวพี่กันให้เอง โอ้โหหมื่นสี่เอ้ยไม่ใช่ ใช่ปะตีผมเข้าแค่ อืมแปดพันกว่ากว่าเองอ่าไคโดก็เป็นลูกหมาไปแล้วนะครับ เหลือแค่มีคนจัดการไม่มีคนจัดการไคโดเลยเหรอ โอ้โห กลัวอะไรกันพวกคีป๊อตอ้าวเสีย skin ฟรีเลยตูเฮ้ย อุ้ย โอ้โหล้มเฉย แต่ว่าตีคิดเข้าเว้ย คิดเป็นบอทนะครับ ดึบดึบดึบโอ้โห เล่นอ่อนจัด มา อุ้ย พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาประทับเฉย อ้าว งงเลย มาแล้ว เอาล่ะ ใครจะวิ่งซ่ามาโอ้โห ตาเหี่ยวเหรอครับ มาดิครับ อ้าว skill ผมเร็วกว่า จบชีวิตไปอย่างโง่ๆ ไหนดูสิยังจัดการกันไม่ได้เหรอ เวลร้อยเซนโงคุเวลร้อยทำไมจัดการกันช้าจังอ้าอ้าอุ้ยอุ้ยล้มพอดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ปาดใครไม่โดนเลย ชีวิต เซนโงคุตายไปซะ สโมเกอร์เซนโงคุโอ้โห ไม่ตายด้วย สองตัวนี้แม่งอึดว่ะ แม่งใส่โล่งกันนะทำไมมันอึดจังวะเฮ้ย พระพุทธเจ้าลงมาประทับอีกแล้ว ฉันไม่ยกโทษให้คนที่เอาศาสนาพุทธมาล้อเลียนหรอก มาดิครับ มาดิครับเอ้ย โอ้สองพันสามโคตรโหดโอเคอ้าว กดไม่ติด อ่ะ เลื่อนไม่ไป ไปแล้ว ไปแล้ว อะไรเนี่ย มาซ่าอยู่แถวนี้ ประธานโทษโดนเต็มๆนี่หนึ่ง สองบวกคอมโดอุ้ย คอนโด combo combo เออ พูดผิดชีวิตเปลี่ยน เอ้ย รอเหรอ ทาฟันก้าดีวอเตอร์รอก็มาดิครับ ใครจะ โอ้ย เคาน์เตอร์ช็อค โอ้ย โอ้ย อีกสิบกว่าวิ โอ้ย อีกสิบวิด้วย สิบวิถ้วนเลย เวรกรรมและชีวิต นี่ ปาดไปก่อน ปาดไปก่อน อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เลลี่เหรอ เฮ้ย แพ้เหรอ ตานี้ โอ้โห เจ็ดพันสามดันแพ้ไอเวนเอ้ย ก็ขอบอกนะครับว่าบอทเนี่ยจะมีทั้งบอทโง่แล้วก็บอทฉลาดนะครับ บอทจะมีตัวละครทุกตัวในเกมนะครับ สังเกตนะ อย่างเช่นไอตัวนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันเป็นชื่อบอทเนาะ ซึ่งมันเล่นหนวดเวลร้อย มันแล้วแต่ว่าบอทจะเล่นกากหรือจะเล่นฉลาดหรือจะเล่น แบบโหดนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับตามอารมณ์นะครับ และบอทบางตัวก็เล่นตัวโง่นะครับ อุ้ย โอ้โห แบบบอทตัวนี้ครับที่เล่นตัวโหดนะครับ แล้วก็ใส่เซตเหรียญได้ฉลาดมากๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นบอทแบบ บอท rank ต่ำๆ rank D ลบถึง rank ประมาณ B บวกเนี่ย มันก็จะเป็นบอทโง่นะครับ อาจจะเจอบอทเก่งนะครับ แต่ ร้อยละแปดสิบจะเป็นบอทโง่นะครับ บอทเก่งไม่ค่อยเจอหรอก บอทเล่นตัวละครดีมากนะ แต่ว่าเล่นกากเล่นโง่ ก็แล้วแต่ดวงครับว่าใครจะไปเสี่ยงโชคเจอบอทแบบไหนนะครับ อุ้ยแบบบอทตัวเนี้ยโคตรโหดไอเวนตีเพื่อนผมเข้าหมื่นห้าเอ้ยสองหมื่นห้า โหดเกินไปแล้วนะ อุ้ยเจ็บอุ้ย ต่อยผมเข้าหมัดละหมื่นสี่ แบบเนี้ยครับบอทโหดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไอตัว บอทหนวดดำเนี่ยครับผม ก็โอ้โหโดนหนึ่งสี่แล้วเอ้ยไปยึดดิวะ รออะไรกันอยู่ครับ และทีมผมไปไหนโอ้ยโอเคมีหนวดไปสู้ น่าจะต้องมีใครสักคนสละตัวไปยึดธงเนาะ อุ้ยไอ้ข้างล่างผมว่าไม่ไหวว่ะข้างล่างแม่งโดนไอ้หนวด มันโดนหนวดดำเฝ้าอยู่นะ ยึดข้างบนไปก่อนนะ เอาไม่ยึดแล้วโอ้โหผมสายยืนเออให้ยึด ไม่ยึดเอายึดเร็ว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 อีกหนึ่งนาทีป๊าดจบแล้ว เออได้อยู่ได้อยู่ไปไปอุ้ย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 คุณตีเพื่อนผมโอ้โหทำไมวะ ไอจังหวะที่ผมจะจะมายึดธงตรงเนี้ยแม่งฝั่งตรงข้ามก็บุกมาตลอดเอ้ย อุ้ยอุ้ยเอสวิ่งแล้วเอสเอาแล้วเอสบุกแล้ว เอสบุกเมืองแล้วเอสแล้วเอาแล้วเอสเอสเอสดีมากเอส เอสดีมากพี่มาช่วยแล้วเอสโอ้โหอ้าวเฮ้ยหลับเฉย เอาเลลี่ตีไม่โดนด้วยวาร์ปเฉยเอามาดิครับเอา กด skin ไม่ติดครับไม่เสีย skin ขอโทษอะไรครับฮัลโหลฮัลโหล มีใครอยู่ไหมนี่จบเอาไอ้หนวดตัวนั้นตายแล้วเหรอใครจัดวะโคตรโหดเลย น่าจะ จัดงานฉลองขอบคุณเพื่อนในทีมนะครับโอ้โหเล่นกันดีมากเลยรอบนี้ ครั้งนี้ครับผมขอไปแย่งบุฟเฟ่เขาซะหน่อยนะฮะอ่ามา มันก็ อันโก้หมายเลขเจ็ดโหดไหมเนี่ยโอ้ยมันหกราชาโลกัน เอามาดิครับขอขอปาดอีกสักดอกหนึ่งนี่โดนเข้าไปเป็นของฝากก่อนตายนะครับ โอ้จบชีวิตอย่าง ง่ายๆจบเกมแล้วโห เดี๋ยวเราจะต่ออีกสักเกมหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะจากกันนะครับแบบสวยๆขอชนะสามแพ้หนึ่งนะครับ อาจจะชนะสองแพ้สองก็ได้ครับใครจะรู้ก็ไปดูครับ ก็ใครที่บอกว่าตายเหี่ยวไม่เก่งก็ลองมาเล่นนะครับ เป็นตัวละครที่ผมแนะนำครับสำหรับคนที่อยากไต่ตั้งแต่ D ลบไปถึง เอส เอส นี่ผมแนะนำคู่ตายเหี่ยวแฮนค็อกนะครับ ไม่ก็ถ้าเกิดมีตายเหี่ยวเวลร้อยสักตัวก็น่าจะโอเคครับผมว่าไต่ได้ยาวๆเลยนะ ยิ่งมีแฮนค็อกก็ยิ่งดีครับไต่ยาวๆรัวๆเลยครับจนไปถึง เอส เอส ได้เลยนะอันนี้ผมไต่ตั้งแต่ D ลบจนมาถึง S แล้วนะครับ เดี๋ยวสองแรงจะประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ตั้งแต่ D ลบจนมาถึง S นะครับผมก็ใช้แต่ตาเหี่ยวกับ แฮนค็อกนะครับเพราะว่า มันเล่นง่ายครับและเราเป็นตัวละครหลักด้วยครับที่เราเปิดได้ใน ไอ ดี ดองเพชรนะครับ ตู้มันก็ยังไม่ออกไปไหนนะครับใครที่สนใจจะเปิดก็น่าจะเปิดได้นะครับอืม ผมมองไว้ว่าเป็นตัวที่อึดพอตัวนะครับสำหรับตาเหี่ยวตัวนี้นะครับผม แฮนค็อกก็ตีแรงนะครับแต่ว่าอาจจะเล่นไม่เข้ามือใครสำหรับคนบางหลายคนนะครับเพราะว่า แต่ถ้าเกิดใครเล่นเป็นมันจะโหดมากๆถ้าเกิดศัตรูติดหินแล้วโจมตีธรรมดาเนี่ยเราจะเลือดเด้งนะครับผมเหมือนเลจูไปติดคนที่ติดพิษไปเตะคนที่ติดพิษแล้วเลจูจะเลือดเด้งอะครับประมาณนั้นนะครับ อารมณ์ประมาณเลจูซีซ่าเลยครับ เอาเวรกรรมเอ้ากดใช้ skin พอดีเลย อ่า อุ๊ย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 ผีน้อยผีน้อยมาทำไมผีน้อยผีน้อย โอ้โหสองสามแล้วไม่อะไรเหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีเราต้องรีบปั่น เราไม่ต้องรีบหรอกเราก็ชิวๆไปก่อนถ้าเกิดเหลืออีกสักประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยเราต้องรีบแล้วแหละ เวลาเป็นเงินเป็นทองเวลาสำคัญนะครับเราอย่าเสียทิ้งไปนะครับผม ต้องรู้จักบริหารอุ้ยทำไม ทำไม skin มันมาอีกแล้วเราต้องรู้จักบริหารเวลาครับเออจะพูดคำนี้แหละโอ้โหคำพูดดีมากเลย เอออีกหนึ่งนาทีแล้วเนี่ยโอ้โหใช้ไม่ได้เลย ใช้ไม่ได้เลยจะแพ้เหรอขอ ขอเอาโบอาแฮนค็อกไปเล่นนะครับ ถ้าเกิดเราตายเหี่ยวผมว่าตานี่ผมแพ้นะครับผม ไม่ได้ไม่ได้แพ้ไม่ได้เสียดายแรงนะครับอุตส่าห์ไต่มานะครับ ก็ไม่ตกแรงหรอกแต่เสียดายคะแนนอะไรที่อุตส่าห์เล่นมาทั้งหมด นี่นะครับนี่ครับความโหดของแฮนค็อกครับนี่นะครับนี่ครับเอามานี่บืดบืดยิงรัวๆแล้วจะติดหินแล้วนะโอ้ถ้าเกิดครบเซตมานะ อ้าวลุงเล บืดกระโดดขึ้นมาเห็นกางเกงในตายนะครับไอ้เท่าหัวงู ลุงเลไม่ได้ใช่คนลามกหรอก แต่ไอ้จังหวะมันไปเผลอเป็นจังหวะที่แฮนค็อกกระโดดขึ้นไปก็เลยเห็นกางเกงในนะครับ ลุงเลบอกไม่ได้มีเจตนาเลย กูถูกใส่ร้ายทั้งนั้น ไอเสียโอเอาไอ้นี่มาเล่นอย่างเงี้ยเฮลเวโป้ตายที่ผมก็เห็นเขาเอามาเล่นนะครับเนี่ย อืม อุ้ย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 โอ้ชนะสวยๆเฉย เนี่ยครับบอกแล้วครับว่าต้องมีสองตัวนี้ครับไต่ง่ายๆครับไต่สบายเลยนะไต่แรงนะครับ ถึงจุดสูงสุดนะครับผม ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ก็แค่มีสองตัวนี้ก็พอละ นะ เกมนี้ไม่ต้องการแชงหนวดเว้ยคนอย่างพวกเราไม่ต้องเอาแชงหนวดนะครับ โอเค ไหนดูซิเราได้รางวัลอะไรบ้าง อันแน่น่าจะได้ฉายาตายเหี่ยวหรือเปล่า อ้าวไม่ได้เหรอ ได้ Flame Target เหรอ ขอดูฉายาตายเหี่ยวซะหน่อย The Master Sword Man ผมเล่นหนึ่งร้อยครั้งชนะครบ อ้าวทำไมมันเป็นเจ็ดสิบเก้าครั้งอะ อีกตั้งยี่สิบเอ็ดตาเลยนะที่ต้องชนะใน rank เนี่ยผมชนะมาหนึ่งร้อยสองครั้งนะ เฮ้ยทุกคน เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกเลย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับคลิปวันนี้ครับ ฮะ คิดว่ายังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้หรือใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกระดิ่ง กิ้ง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 นะครับผม เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ และตอนนี้ โอ้ขอโทษประทานโทษผมลืมบอกนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ช่องของผมก็ครบหนึ่งร้อยผู้ติดตามนะครับ โอ้โห ก็สำหรับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็คือกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ พวกเราจะเดินทางไปสู่ สองร้อย Subscriber ไปด้วยกัน ไปกัน